สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูปากกาตัวเน้นข้อความกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของควอนตัมนะครับ เป็นควอนตัม สีพาสเทล highlighter นะครับ ตัวนี้เป็น QH เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่หกสีด้วยกันนะฮะ โทนสีพาสเทลหกสี แต่ว่าเป็นแค่สามด้ามนะฮะ ตัวนี้ หนึ่งด้ามก็จะมีสองสีนะครับ จะได้สะดวกพก สะดวกใช้นะครับ ไม่ต้องพกหลายด้ามให้มัน สิ้นเปลืองเนื้อที่ในกระเป๋า นะ ตัวนี้ก็เป็น สามด้ามหกสี นะครับ ก็เป็นโทนสีพาสเทลที่นุ่มนวลสบายตานะครับ สีสัน ใช้กับพวก ก๊อปปี้ พวกแฟกอะไรได้หมดตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาไฮไลท์นะฮะ ตัว ไฮไลท์ข้อความไปแล้วเวลาถ่ายเอกสารหรือ มันจะไม่ติดเป็นสีดำเป็นปื้นไปนะฮะ เพื่อนที่ยืมไปใช้ก็จะได้อ่านได้สะดวกนะ ตัวนี้ นะครับ ให้ดูสีนะครับ นี่ ซึ่งก็เป็นหัวประมาณสี่มิลนะครับ เป็นหัว หัวตัด เฉียงเป็นแนวพอดีนะครับ ตัวนี้ ไม่เฉียงมาก ไม่เฉียงเกินไป เวลาใช้งานก็ใช้ได้สะดวกนะ ฝั่งนี้สาม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสามสีเหมือนกันนะครับ เป็นสองหัวนะ นี่ อ่า นั่นเลยครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะ ขีดเน้นข้อความแล้วมันไม่ดำเป็นปื้นเวลาถ่ายเอกสารนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูสีสันของ ตัว น้ำหมึกกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ระดับความลาดเอียงนี่พอดีนะฮะ เขียนได้เต็มพอดีเลยนะฮะ สองด้าน นะฮะ ก็ไม่ไม่ถึงกับต้องเอียงเยอะนะครับ ความลาดเอียงอยู่ในพอดีนะ ตัวนี้สีสันก็เป็นแนวโทนพาสเทลนะครับใครชอบแนวนี้นี่ก็ ต้องรีบซื้อหาเก็บเอาไว้เลยนะ ราคาตัวนี้ก็ไม่แพงน่าจะประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ กว่าบาทหรือ ยี่สิบ นะฮะแล้วแต่ ร้านค้าหรือตัวแทนจำหน่ายนะก็ลองซื้อหาตามร้านเครื่องเขียนชั้นนำทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะให้ดูอีกทีนึง นะครับ ด้าม หกสีนะครับก็เป็นสามด้ามนะฮะ สะดวกใช้ ไม่ต้องเสียพื้นที่ในการเก็บ เยอะแยะนะ พกแค่สามด้ามก็ใช้งานได้ถึงหกสีเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับ Quantum QH เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับตัวนี้ ให้ดูรายละเอียดกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ